สวัสดีครับ เราวันนี้จะพามาดู หนวดนะครับ อันนี้เป็นหนวดเบบีใหญ่นะครับ สภาพก็คือจะเป็นอย่างนี้ ปกติก็คือมันจะมา แช่ฟิตมานะครับ ก็คือจะแข็งแข็งมาก เราต้องมาละลายก่อน ตอนนี้มันก็ยัง เป็นอย่างนี้อยู่ แล้วต่อไปเราจะมาทำการปั่นนะครับทำให้มันเด้งนะครับ ทุกคนนะ แล้วใครที่อยากขายหมึกนะครับ ไปทำเป็นอาชีพนะครับ สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มันเป็นสภาพอย่างนี้นะทุกคน นี่ดู มันไม่สวยใช่ไหม มันไม่สวย เดี๋ยวเราจะมาแปลงโฉมมันใหม่นะครับ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวติดตามดูนะครับ เราต้องใส่เกลือลงไปนะครับ ทุกคน เกลือล้างเกลือนะครับนี่ทำให้มันดีขึ้น แล้วก็ล้างได้หลายน้ำหน่อย นี่เป็นเกลือนะครับ เกลือทะเล นี่ มาล้าง แล้วก็คนเลย ถ้าเราก็คือแบบเล็ก ๆ นะครับ เราคนเอาเลย ถ้าเกิดจะใหญ่เขาก็จะเป็นเครื่องปั่นเอาเลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณ10 โล นะครับ เราต้องคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปแล้วเราก็ค่อยมาดูว่า หนวดมันเป็นยังไงแล้ว อันนี้ก็คือมันยังไม่ละลายดีนะครับ ทุกคนมันเลยเป็นอย่างนี้เลยยากๆหน่อย กระมังมันเล็กด้วย เราก็อย่าคนทีเดียวเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่าผมคนไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่า หนวดมันเป็นยังไงแล้ว มันยังเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะทุกคน ตอนนี้เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเค หลังจากที่เราได้ ปั่นเกลือหรือว่าตีเกลือไปแล้วนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากให้มันเด้งกว่านี้ก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆนะครับนี่ มันก็จะฟูขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทุกคน มันจะเด้งขึ้นแข็งขึ้นนะครับ นี่ นี่ จากนั้นเราก็ไปหั่นไปผ่าแล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งนะครับ เสียบไม้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการเสียบนะครับ วิธีการเสียบตัวนี้มันจะเป็นหนวดเบบีใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ นี่
ถ้าหนวดใหญ่ก็อาจจะ2 หรือ 3นะลูกค้า แล้วแต่
แล้วแต่ขนาดนะครับก็คือ
ถ้ามันใหญ่มากก็2ถ้ามันเล็กก็3
แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็สองอ่ะเราดูอีก
ถ้าเป็นเล็กๆก็3ได้
เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะครับ อันนี้คือเสียบแล้ว นี่
นั่นเล็ก
เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้ น้ำอันนี้เป็นน้ำเย็นนะครับ เป็นน้ำเย็น เพื่อที่เราจะนอกไว้ ให้มันไม่เหี่ยว นั่นคือวิธีการเสียบ
เสียบต้องเก็บปลายหนวดเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาย่างอ่ะหนวดมันจะไหม้ค่ะ มันจะไหม้ง่ายสุดเลยปลายหนวด พยายามหาไซส์ให้เสมอกัน ถ้าเกิดเจอใหญ่กว่าก็เอาแค่2ถ้าไซส์เล็กหน่อยก็ให้3เดี๋ยววันหลังจะพามาทำคลิปไปซื้อปลาหมึกกันนะคะ ที่มหาชัย เดี๋ยวพาพี่ๆไปดู
นี่ครับทุกคน เป็นแบบนี้นะสวยๆเลยนะครับ นี่สวยมากเลยนะ เด้งๆเลยจ้า